เอาใช่
ไปย่างกับนาแล้วนะครับเพราะจักตัวบอกเนี่ย
สองตัวคือปลาข้อ
ปลาคอตัวนึงเนาะ
กัด
ปลาเค็งตัวนึงแล้วกับปลาคอที่ ปลาข้อปลากระปูกัดสองตัวครับแล้วก็ปลาเค็งตัวนึงได้สามตัว <laughs> แม่
พวกปลาทอด
บอใส่ โอ้นี่นะครับโอ้ สิปลาเค็ง เอาปลาเค็งบริสุทธิ์ ได้สามตัวนี่พอเรียบร้อยแล้วครับ ตำถั่วบ่ รถกันเจียบจ้ำเออสุดยอดเลยครับ ทอดปลาสวัสดีครับ ผมช่องนนนท์ Channel นะครับวันนี้เราก็ไป ใส่เบ็ดฮวกคือเก่าครับ แต่เป็นไม้ใหม่นะครับ ให้ฝากติดตามน้ำนะครับแล้วก็กดกระดิ่งน้ำเด้อ อยากให้คนติดตามหลายๆครับผมพ่อไอ้บอกเขานี่ห้องเขาสิใส่มานี่ เป็น
ปลาน้ำล้นครับ
หารุ่นปลาเริ่มลงห้วยแล้วนะครับนี่ครับ ผมกับพ่อกับซิมาใส่เบ็ดฮวกคือเก่าเพราะว่า แต่ละฮวกมันใกล้สิเบิดแล้วนะครับเพราะผมใส่เมื่อคืนน่ะ เรือบ่หลายดอกเบิดก็สิกลับครับผมว่ามันสิได้หลายส่ำใดนะเฮากะ ไปเบิ่งกันครับไปะพ่อไปกันอืมแกะขี้ดังพ่อไปนั่นละเยี่ยม เป็นป่าขนาดนี้ครับผม มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ จักโตครับ มันมาในเด้อครับผมวันนี้ก็ได้ ไปกันต่อครับ
ไปยืนเบิ่งคักเนาะ ใส่ให้หน้าหน่อยวะ
ให้กับปูกินมะ
นี่แหละพ่อหน้าเลยนะ
เอ้า โอ้น้ำขาวหน้า
โอ้ปลาเขาทำลายโต
ปูนี่ครับผม เขาเฮ็ดท่อเฮ็ดหม่องปลาดูดเขานะครับ ปลาเริ่มจากไหนาสิเข้าห้วยใหญ่ครับผม เขาเลยเฮ็ดตรงไว้ครับ ที่ดักปลาครับแบบบ้านนอกนะครับสไตล์แบบนี้นะครับผม แบบนี้ครับ นี่คือบลงใส่โอ้เป็นหัวเฮ้ย ลงยากขนาดเลย
นับข้างต่อย
เบิดอยู่ดอกนี่ลงไปรถ ใส่ที่ที่ก็ได้เพราะว่า มีปลามันกะกินเบิดแหละ
เอาปลาในห้วย ต้มเอาปลาในห้วยเลยเนาะ ลองต้มเอา ปลาลงห้วยไว้ตรง ตำรวจเห็นเขาฮุบหัวอีก
แถวนี้ก็สิบ่ค่อยมีหม้องใส่ปานใดครับผม เพราะว่า ฝั่งนี้จะเป็น นาคนครับ แล้วทีนี้เขาเฮ็ดรั้วครับ นี่ครับผม พวกผมก็เลยลงยากครับ ต้องหาหม้องว่างๆลงนะ แม่นไปเลยครับผมนี่ โอ้ มันเป็นนาเขานะครับ เราข้ามฟากมาฝั่งนี้ แต่ฝั่งนั้นก็จะเป็นหนทางครับ ใส่บ่ได้เดี๋ยว มีญาติมายามก่อนครับผม เวลาเรามาบ่ทันเนาะ เราต้องมาข้ามมาใส่ฝั่งนี้ครับ เป็นสองฝั่งนะ
โอ้โหพี่น้อง
เกาะเกาะเกาะ
มันใส่ขวาเนาะ
ได้เบิด
เดี๋ยวหอยเกิดหอยตีนเขาอยู่
บ่ เขามาใส่อยู่เนาะสะ มาใส่หรือมาก้านเนาะ
อ่าคมเบิดแล้วมัน
หึเบิดหรือบ่คม
คมบ่เข้าแล้ว
เจ้าสิใส่สองฝั่งบ่
ใส่ปากท่อเด้ตัวนี้
ฮะ
ใส่ปากท่อเด้ตัวนี้ ปลาจะบ่ขึ้นมาบ่ ปลาดุกมันมักหมุน
อืมมันหมักหมุนได้ ลงทางพุ่นบ่ ที่ทางลง
โอ้ยท่อเฮ็ดสั่นแท้เนี่ย น้ำไหลมาแต่ทางในให้หน้าไปเด้
น้ำไหลออกอันนี้
เป็นน้ำเหรอ
แม่นเขาเปล่งน้ำออก เขาเปล่งน้ำออก
อืม เอาเป็นน้ำออก ดึงเบ็ด
ใส่เป็นแปลนเลยติ
โย
แปลนนั้นละ กูได้ป่าสีเทวล่องพุ่น ไปยะมันสีค่ำเฮา ปลูกหมากถั่วแล้วนี่ นี่ครับ เขาก็เริ่มปลูกหมากถั่วตาม อันนี้จะเป็นหมากถั่วปีนะครับ ผมเดาเบิ่งนะ ต้องแม่นแน่ๆล่ะ เพราะว่าปลูกปีนี้ได้กินปีหน้าครับ พุละเกี่ยวข้าวพุละผม ถั่วปีบ้านเฮาแต่มันแซ่บครับ ถั่วปีกับปิ้งปลาเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพากินครับหน้าแล้ง แซ่บมาก โอ้ย พี่น้องครับมีคนมาใส่ก่อนแล้วครับมื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้ไหม อาจจะเป็นเมื่อวานหรือเมื่อก่อนครับ มีฮอยเขาผมก็ใส่ฮอยเก่าเขานะครับ แต่บ่รู้ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ เอ้า มานไผมานมันมาเบิ่งกันครับ ข้อนี้ทางนี้บ่ลงบ่นี่หลังนึงนี่ย่างมาตรงนี้ บ่บ่ เอาสอดไฟน้ำล้นแล้วได้นี่ เอาสิได้กลับได้บัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เริ่มเฮ็ดหม่องดักปลาแล้วนะครับ แบบปลาเริ่มลงห้วยเขาก็เลยนี่ครับ โอ้คักขนาดนี้ครับ ของเขาเฮ็ด ครับผม ยาวเลยนะครับ
โอ้มันกระโดดขึ้นคือเก่าเนี่ย
มันโดดขึ้น มันโดดลง
มันมีน้ำมันมีน้ำมันกระโดดขึ้นเลย
เออเนาะ
มันก็ยกขึ้น
ครับ โอ้คักขนาดเลย อันนี้ก็ดักปลาขึ้นครับ อันนี้เป็นฝายนะครับ แต่ที่เขาบอกเอาทางลงนะ เขาดัก นี่ครับ น้ำไหลอยู่ เขากะให้ปลาจากข้อใหญ่ครับขึ้นมา เข้าตรงเขาเลย โอ้โห ไอเดีย สุดยอดมากเลยครับเนี่ย อืม ส่วนฝั่งที่ผมถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นี่จะเป็นปลากระโดดนะครับ บ่มีหยังรัดแต่เอาไว้ให้ปลามันกระโดดขึ้นอ่ะ เออว่ะ อยู่ได้ครับผม <laughs> ปลา ปลาข้อไล่กินปลาน้อยครับผม บุบบัมบุบบัมดูโอ้ พี่เลิกโอ้แม่นถึกเบ็ดหรอบ่พ่อใส่ไว้อ่ะ โอ้ บ่อายฮอดผมที่ยืนอยู่ไหม พี่ลึกโพด เดี๋ยวโดนเบ็ดผมแน่ครับ ผมใส่ไว้แล้วครับ โอ้ ปลาครับพี่น้อง พี่ลึกครับ เสียงมันสอดปุก กุบกับปุก โอ้ คนเขายืนอยู่แก้มจนบ่อายไหม กำลังหิวบ่กุบกับกุบกับ โอ้ ลึก โอ้ ตามหดคอเขา โอ้ คือบ่กินเบ็ดผมนี่นะ ใส่ไว้สามลางพู้น สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกะมายามเบ็ดตอนเช้านะครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้มาเลยครับ ฝนตกแรงขนาดเลย ก็เลย ออกเฮือนบ่ได้ครับ ถ้ามาก็คือสิ โอ้ ใส่เสื้อกันฝนก็คือสิบ่ไหวครับ ไอ้ ผมก็เลยมายามตอนเช้านะ แต่ก็ย้านบ่ได้ดอกครับ ย้านหลุดเบิด แต่ก็ต้อง เอ้า ได้เสย ได้พ่อได้แล้วครับผม ปลาค่อแต่ตายเด้ กระปูกัดเบิดล่ะครับผม เดี๋ยวผมตามไปเบิ่งนะ ที่แน่ก็ได้แล้วครับตัวนึง อ่า โอเค อันนี้จะเป็น ตรงนี้เป็นหม่องที่ปลา ปลาฉาบ ไอ้ปลาที่มันสวบ สวบเมื่อวานเนาะ สวบเมื่อวานอ่ะ นี่ครับ แต่มันก็มี ปลาถึกอยู่นะครับ แต่กระปูกะกินหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มายามบ่ได้ โอ้ เสียดายเด้ อันนี้ก็หลุดเบิดแล้วครับ มันถึกปลาอยู่เด้พี่น้อง แต่มัน เฮาบ่ได้มาเอาเนาะ มันก็เลยบ่ทันกระปูครับ อืม เห็นบ่ฮะ มันยังมาสาบอยู่เด้นี่ มันบ่ได้อายเด้อ ปลาค่อซุมนี้ เน่าเบิดปลาเฮา อันนี้ก็หลุดครับ สงสัยถือปลาแล้วล่ะ ผมดึงจนคาดขึ้นมาฮอดนี่ อืม โอ้ ปลาหลายดี ให้หน้าให้ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ นี่ก็หลุดนะครับ ได้ นี่อันนี้ก็หลุดครับ นี่ครับ มันดึงระเบ็ดขึ้นมานี่เลย หลุดเบิดครับผม ตอนเช้าโอ้ นี่ก็หลุด หลุดไปเลยครับผม โอ้ มันได้มาก้านคืน เฮ้ย ฝนตก
โอเคโอเค
นี่นะครับ อ่า ที่เขาดักไว้เมื่อวานที่ผมถ่ายไปครับ มีปลาด้วยครับพี่น้อง โอ้โห ไปใส่แล้วผมเห็นมันอยู่กี้มันบ้อนอยู่ โยกยกเบิ่งเนาะ บ่ได้เอาปลาเด้ ปลาข้อครับผม เอามาดูเอาหรอบ่
อ่า
นี่ครับ นี่นี่นี่ปลาข้อน้อยครับผม นี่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 มันแล่นอยู่นี่พี่น้อง นี่นี่สองสามตัวนี่ล่ะ เนี่ย โอ้ เขาเฮ็ดคักอยู่พี่น้องเอ้ย คงสิไปเฮ็ดครับ นี่ โอ้ เนาะ อืมอืมอืม อ่า ผมก็เจอไอ้หน้าเรามายามโต่งแล้วนะครับ เบิ่งกับปูครับผม
เอาสั้นสายขาด
ปอ <laughs> ได้จนเต็มหัวอันนี้พี่ลึกโพด เอาไปอุครับผม แล้วก็มีปลาข้อติดโต่งแล้วนะครับ
ก็บ่เห็นตัวพันสายขาด
นี่ได้อยู่น้ำก่อย เอ้ยโบแมน
แม่ ปากตั้งเลย
ได้กับปูหลายขนาด
อันนั้นไม่ปลาตับหมูเอามาใส่
ฮะ
ปลาดุกกินฟรีแล้วปลาดุกสมบด
เอายังเกาะ ตับหมู
ตับหมู ตับนะ ใครกว่านี่แล้วแล้ว
อืม
เปล่าเนี่ย
เอามา นี่นะครับ มีเบ็ด อ่า คันนึงครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ เบิ่งเขามาตัด จักเขาตัดหรือปลากัด เพราะว่าเขาห้อยตัดครับเดี๋ยวนี้ นี่ สงสัยปลาใหญ่ถือ โอ้ บ่ชัดเลย อืม อันนี้ อันนี้บ่แม่นนะ อันนี้เป็นสายอันนั้นมันนะครับ แต่พี่มันอยู่จำๆที่ห้อยตัด พี่เด้นี่เด้ <laughs> เสียดายเด้ตัวนี้สงสัยคือสิตัวใหญ่ครับ เขาเลยตัดเสือกไปเลย ญาติผมนี่ละมาเอา เอ่อ มาตรงนี้ก็เจออีกนะครับ นี่เขาเฮ็ดไว้ มันจะเป็นเหมือนเป็นปลายครับ เขาเฮ็ดดักไว้ครับผม มันมีปลาเลยครับพี่น้อง โอ้ ปลาขาว ปลาปักปลาขาวไหม นี่ครับ โอ้ คุ้มขนาดเลย พอได้มุกอยู่ครับ ตรงนั้นก็เป็นต้อนเขารัดไว้นะครับ น้ำมาได้เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งไหม อันนี้มีอันนึงครับ เออ อันนี้ก็ได้เลยเฮ้ย อันนี้ก็ถึกครับผม ปลามันกระโดดขึ้นครับ นี่ เออ นั่นก็ของเขานะครับ พยายามไม่ได้ตอนให้ถ่ายโชว์ครับ พยายามเบ็ดเอาต่อดีกว่า หลุดแล้วครับ โอ้ ยามเบ็ดก่อนนะครับผม
เอาใช่ก็ใช่
นี่เขาก็ยามกลับมาแล้วนะครับ เพราะจักตัวบอกเขาเนี่ย
ของโตไปปลาคอ
ปลาข้อตัวนึงเนาะ
กระปูกัด
ปลาเค็งตัวนึงแล้วกับปลาข้อที่
ปลาเข็งตัวนึง
ปลาข้อปลากระปูกัดมีสองตัวครับ แล้วกับปลาเค็งตัวนึงได้สามตัวนะครับผมมื้อนี้ <laughs> โอ้ย แม่กำลังเห็นอย่างตอนนี้
คั่วปลาทอด
โอ้ใส
นี่นี่
โอ้นี่นะครับมื้อนี้ยายอ้อเพิ่นสิกิน ที่เฮาหามานะครับเฮาสิกินทอดครับมื้อนี้เด้นี่เราคั่วแล้วล่ะเอาปลาเค็งบ่ได้ซอยที่แม่ ปลาเค็งซอยมันนี่นี่นี่ครับเฮาจะกินทอดปลาครับ
ทอดมันเลย
นี่ครับ ตอนนี้พ่อกำลังทอดนะครับ นี่อันนี้สุกแล้วครับผม ตำถั่วบ่ ตำยัง ฮะ
ทำแก้ว
โอ้ตำแจ่วจ้ำเออสุดยอดเลยครับผม ได้กินทอดปลาแล้ว แม่มื้อนี้เมนูหยังเฮาปลา
มันยัง
เมนูหยัง
ทอดปลา
หยังอีก
ปลาหมึก
ปลาหมึกเอ้าปลาหมึกกระตกมาบ่
เออปลาหมึกกระตกมาแล้ว
มีทอดไข่น้ำครับพ่อกำลังเอามา มากินข้าวกันนะครับผม